สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะตุ๊กจะพาทุกท่านชมพื้นที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ ตอนนี้นะคะตุ๊กอยู่ย่านตัวอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ตอนนี้เราถึงหน้าโรงเรียนชุมชนบึงบานะคะ เนี่ยค่ะเห็นป้ายไหมคะบอกทาง นี้สะพานสีเหลืองนี้ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยเราก็ไปทางของเก้าได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ตุ๊กจะพาทุกท่านไปอัปเดตบรรยากาศของที่ดิน คลองสิบ กม ห้าจุดห้า อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ เราอยู่บนถนน สามสองหกหนึ่ง นะคะ เส้นเลียบคลองสิบนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ฝั่งตะวันออกนะคะ เดินทางไปอัปเดตบรรยากาศพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยนะคะ นี่ตอนนี้ถึงไปรษณีย์หนองเสือแล้วค่ะ พาอัปเดตบรรยากาศ ช่วงฝนกำลังพรำๆเลยนะคะ ตอนนี้ปทุมธานีฝนตกนะคะ พาไลฟ์สดชมบรรยากาศสดๆกันเลยค่ะ อัปเดตบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ท่านใดต้องการที่ดินย่านตัวอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดคอมเมนต์ ทักทายกันได้เลยนะคะ วันนี้ตุ๊กจะพาไปชมพื้นที่จริงของที่ดินบ้านสวนคลองสิบ กม ห้าจุดห้า นะคะ พาอัปเดตบรรยากาศสดๆกันเลยค่ะ ว้าว จากตัวอำเภอหนองเสือนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เราอยู่ตรงกม เก้าจุดสอง ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเดินทางมุ่งหน้ามากม ห้าจุดห้า นะคะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายก ห้าจุดห้า กิโลเมตรค่ะ และตัวอำเภอหนองเสือนะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เก้า กิโลเมตรค่ะ เนี่ยค่ะ พาชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราถึงกมหกนะคะ สังเกตจากสะพานนะคะ สะพานสีม่วงนี่จะอยู่ช่วงกิโลเมตรที่หก โอ้ ตอนนี้ ถ้าเรามาจากตัวอำเภอหนองเสือนะคะ ที่ดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ แต่ถ้าเรามาจากถนนรังสิตนครนายก ที่ดินจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ ตอนนี้เราถึงปากทางเข้าแล้วนะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าเรามาจากตัวอำเภอหนองเสือ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยนี้ค่ะ ไปอัปเดตที่ดินพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยค่ะ จุดสังเกตทางเข้านะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีป้ายของบริษัทศรีราชนาเรียลเอสเตทจำกัดนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปอัปเดตแปลงที่ว่างพร้อมๆกันค่ะ สังเกตด้านซ้ายมือนะคะ แปลงที่ว่างนะคะ จะมีธงปักอยู่นะคะ แปลงแรกที่ตุ๊กจะพาชมนะคะ ซึ่งจะอยู่ใกล้กับ ถนนเลียบคลองสิบนะคะ ถนนเส้นสามสองหกหนึ่งมากที่สุดนะคะ ก็คือแปลง เอ สามสิบสาม เนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดตารางวานะคะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ ตุ๊กค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ดูไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งไร่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่คลองสิบสอง หนึ่งไร่ค่ะ หนึ่งไร่ สี่ล้านแปดค่ะ เข้าทางถนนรังสิตนครนายกได้เลยค่ะ ตอนนี้ลูกค้าอยู่แถวไหนอะคะ อ๋อ สะดวกเข้าชมวันไหนดีคะ อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จจาก ค่ะ ใช่ค่ะ จุดสังเกตก็คือถนนรังสิตนครนายกอะค่ะ แล้วก็ข้ามคลองไปฝั่งปตทคลองสิบสองอะค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ ใช่ เลี้ยวขวาใช่ค่ะ เลียบเลียบคลองไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ จุดสังเกตทางปากทางเข้าคลองสิบสองเนี่ยคือจะมีร้านดินน้องดาอยู่ทางหน้าปากซอยอะค่ะ น้องดาค่ะ ใช่ค่ะ จุดสังเกต ประมาณสักสี่ร้อยเมตรอะค่ะ ก็จะถึงที่ดินนะคะอ่าอันนี้ชื่อคุณอะไรนะคะ ค่ะ จะเข้าชมวันไหนดีคะ ถ้าอย่างไรก็บันทึกเบอร์ตุ๊กเบอร์นี้ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวสะดวกวันไหนก็เชิญเข้าชมพื้นที่จริงค่ะ ได้ ใช่ใช่ค่ะ เบอร์เบอร์นี้เลยค่ะ เบอร์ศูนย์เก้าเก้าสองสองหนึ่งหกสองแปดเก้านี่เลยค่ะ บันทึกบันทึกเบอร์นี้ได้เลยค่ะ อ๋อ ปรับถมแล้วค่ะ อยู่ชิดติดคลองสิบสองเลยค่ะ เป็นคลองธรรมชาติค่ะ ค่ะ ได้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แอดไลน์ตุ๊กเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตุ๊กส่งรายละเอียดเพิ่มให้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะอ่าสวัสดีค่ะทุกท่าน <laughs> ขออนุญาตรับสายในรายการพร้อมกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตุ๊กก็พาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินคลองสิบรอบๆนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ที่ดินในคลองสิบกมห้าจุดห้านี้นะคะ แปลงที่ยังว่างก็จะมี เอ สามสิบสาม นะคะ แต่ถ้าจะไล่จากฝั่ง A ต้นก็แปลง เอ สิบเก้า เอ ยี่สิบ เอ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ เอ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็ เอ สามสิบสาม ที่ยังว่างนะคะ ส่วนโซน F แปลงที่ยังว่างก็ยังมีแปลง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ หก เอฟ เจ็ด แล้วก็ เอฟ สิบสี่ ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ของที่ดินย่านคลองสิบ กมห้าจุดห้า อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ เดี๋ยวตุ๊กพาเดินทางไปต่อเลยนะคะ เดินทางไปพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยนะคะ อ่า เมื่อสักครู่นะคะ มีท่านที่สนใจที่ดินย่านคลองสิบสองทักทายกันมานะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาอัปเดตทางไปที่ดินคลองสิบสองไปพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยนะคะ เดี๋ยวเราออกไปหน้าปากทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อจะมุ่งหน้าไปถนนรังสิตนครนายก แล้วก็ไปยังคลองสิบสองกันนะคะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะ รอบโครงการคลองสิบกมห้าจุดห้านี้นะคะ ก็ อีกนิดเดียวเนี่ยก็รอบโครงการแล้วนะคะ เดี๋ยวตุ๊กวนๆดู นะคะ เนี่ยค่ะ นี่แปลง เอฟ สิบสี่ นะคะ ยังว่างนะคะ หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอน ท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์เข้ามาหาตุ๊กได้เลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ นัดชมที่ดินซื้อที่ดินกับตุ๊กได้เลยนะคะ อยากให้ตุ๊กพาไปอัปเดตที่ดินแปลงไหน อยากจะนัดชมแปลงไหนก็ทักทายเข้ามาได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงจุดนี้ก็อ้อมโครงการครบแล้วนะคะ สำหรับที่ดินคลองสิบกมห้าจุดห้าของเราค่ะ เนี่ยค่ะ จุดสังเกต อ่า เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะไป คลองสิบสองนะคะ แล้วก็จะไปคลองสิบสี่ค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะไปถนนรังสิตนครนายก แล้วก็มุ่งหน้าตรงไปได้เลยค่ะ นะคะ อ่า โอเค เนี่ยค่ะ พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ นี่ ถ้าเรามาจากถนนรังสิตนครนายกจุดสังเกตก็คือตรงปั๊มพีทีตรงนี้กมห้านะคะ ถ้าอย่างไรวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ